สวัสดีค่ะจริงๆ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อยากกิน สวัสดีค่ะ มาหาคุณตาพ่อใหญ่ตำกล้วยค่ะมื้อนี้ เบิ่งค่ะเบิ่งคนตำ ใส่พริกใส่เครื่องใส่หยังเรียบร้อย ใส่หัวหอม หัวหอมแดง
เอาเบอร์ผมมันไว้เอาเอิ้นถามได้สั่งได้แต่ส่งไม่ได้
จ้าจ้าจ้า
เพราะว่าจะอยู่ว่าค่อยเป็นที่
แม่นอยู่ข่อยมาหาทุกมื้อเลย
จุดนานๆจอดนานที่สุดก็เซเว่นตลาดลาตี
อืม
บางมื้อก็เที่ยงบางมื้อก็ก่อนเที่ยงบางมื้อก็เที่ยงกว่า ถ้าบ่าย
ออกจากตรงนี้จักโมงค่ะ
ออกจากตรงนี้ก็ประมาณ9:30มื้อนี้ก็จะไปธกส.
อ๋อ
ออกจากธกส.ก็จะเข้าที่ดินจังหวัดศาลากลาง
จ้า
ก็จะค่อยไปเซเว่นตลาดลาตีตรงเซเว่นตลาดลาตีละนานที่สุด
ตอนประมาณกี่โมงค่ะ
เซเว่นตลาดลาตีบางมื้อก็เที่ยงเขาบางมื้อก็ก่อนเที่ยงแล้วแต่ลูกค้าอื่น
เลิกมื้อใดบัดเลิกตอนใดคุณตาน่ะ
อัน บ่ายโมง บ่ายโมงกว่าๆก็ได้ออกจากเซเว่นตลาดลาตี
โอ้ไปชั่วโมงเดียว
ก็บ่นานเพราะว่าบ่ายโมงเขาก็เข็นของเข็นหยังลงมาไง
พวกเนาะอันพวกที่ขายตอนแลงน่ะ
พวกขายตะแลงเขาจะลงมาเขาก็ต้องขยับที่ให้เขาเจ้า
จ้า อนุว่าสิไปอยู่มื้อใดกันตามจริงก็เลิกค่ำ
ถ้า
เมื่อยแล้วอะนะเพิ่นเมื่อยแล้ว
บ่ายแล้วก็ถ้าบ่ายโมงแล้วผมก็บ่เข้าตลาดลาตีนะเพราะว่า
อืม
มันบ่มีบ่อนจอดหาบ่อนจอดเนี่ย
จ้า คนหลายบ่จ้ะคุณลุง
มันก็คนก็บ่ทันหลายดอกเขาไอ้อันนั้นไงเขาอันมาลงตลาดไง
คนกำลังใหม่ เออบ่ลงตลาดใหม่บ่
เขาก็ออกที่จากที่เขาไง
มาเฮ็ดเบิ่งไว้หม้องนี้ใหม่ มื้อนั้นน่ะกินตำกล้วยแซ่บแซ่บ มื้อนี้ก็เลยอยากกินตำบักม่วง
มะม่วงวันนี้อร่อยมันกรอบมันเปรี้ยว
เอ อว่าหนูสิเป็นมื้อนั้นแล้วรู้สึกว่าแบบน้ำลายเห็นส้มแล้วน้ำลายแตก
อัน
จวกจวก
มื้อนั้นบ่มื้อที่มาทายเอาผมมันบ่
ค่ะ
ปลาแดกเป็นปลาแดกต้มปลาแดกสุกบ่แม่นปลาแดก
หนูไปถามพ่อใหญ่อั่นถามอันยายล่ะเด้เจ้าของร้านโอ้เขาเจ้าขายคักเนาะปลาแดกเขาขายมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเป็นตันๆพู้นแหล้ว
ถามเพิ่นล่ะบ่
จ้าเข้าไปย่างถามเพิ่นแล้วพุ่นล่ะสิขากลับพุ่นล่ะสิอุดหนุนเพิ่นพุ่นล่ะ
อันโคกละ20บาทอันถุงละ25 บาท
เออถุง25 บาทที่แบบต้มแล้วน่ะบ่
เขาเจ้าต้มแล้วอยู่ในที่แรก
ต้มแล้วก็มีเออแล้วเขาไป
บาดนี้ที่เขาเจ้าเอาหัวมันใส่มันจะกินมันแห้ง
จ้า
ส่วนมากคนมาเอาเนี่ยคนมาซื้อนี่ส่วนมากเอาไปแล้วจะเทใส่กระปุกขายเลยผมบอกไม่ต้องไปืต้มใหม่อีกทีหนึ่งนี่มันห่อนๆอยู่ในปลาผม
อืม อ ม อือๆๆ หวงสูตรอยู่บ่ต้มน้ำปลาแดกนี่
ฮะ
สูตรตาหวงสูตรอยู่บ่ใส่หยังแหน่
ผมบ่เคยหยังใส่หยัง
บ่ใส่หยังเอาไปต้มใหม่ซื่อ
บ่ได้ใส่หยังไปต้มซื่อๆครับ
เอาไปต้มใหม่กับใส่อีกระปูซื่อ
ครับผมพอเพียงจะเอากระปูสดๆลงแล้วก็ต้มน้ำปลาร้าเดือดๆแล้วก็เทลวกกระปูลงไป
บ่ต้องไปเอาแต่ของเขามาดั้งมาเดิมเลย
ตั้งใดพัดใดมาเลย
โลละ 25
ถุงละ25 เขาเจ้าเห็นเป็นถุงนะ
อยู่ เป็นปลาแดกหยังของตาที่ซื้อน่ะมันมีปลาแดกหลายอย่างเดะ
อันอยู่ในไอ้นี่กะละมังเขาเจ้าหั่นแหละ เขาเจ้าจะ
มีปลาบ่
มันจะมีปลาไข่เอาลองแรงนิดหน่อยนะ
โอ้ ปลาแก้ว โอ้ ฮู้แล้ว ปลาแดกปลาแก้ว
ผมก็ซื้อนำเขาเจ้ามาแต่สมัยถุงละ 5 บาท 10 บาทได้สามถุง จนเดี๋ยวนี้จนฮอดถุงละ 25 บาทแล้ว
อยู่บาทก็บ่แพงดอก บ้านข่อย 40 คุณตา
25 บาท
โอ้ย ข่อยซิมเด้ โอ้ย ตา
ซิม
น้ำลายแตก
เอามือซิมจาง
ผู้อ่างต่ำ
เอาเจ้าหยิบแต่ตอนมันบ่ถูกน้ำไง
เป็นจังซี่ก็มีบ่เนี่ย
ซิมหยังก็คือการถ้าเอามือหยิบ
เอามือหยิบนี่จางก็ติ
จางทันทีเลย บ่ทันได้ใส่ปากหรอก ผมบอกว่าจางก่อนแล้ว ถ้าเอาซ้อนซิมแบบนี้
พอดี
ถ้าเอาซ้อนซิมแบบนี้
แม่นเว้ย เดี๋ยวคือเว้าถืกแท้พ่อใหญ่
นี่ ถ้าซ้อนซิมแบบนี้ถืกน้ำจะออกเค็มไปนิดๆ
เดี๋ยวเค็มนึงพอดีปลาแรมแม่นบ่
ครับ ออกเค็มไปนิดๆ
เค็มไปนิด
เพราะว่าผมมาเฮ็ดเค็มๆไว้นิดๆ เพราะว่าหยัง เพื่อจะได้กินในน้ำบักม่วงมันก็จะออก
แม่น
ไอ้ความส้ม
ถ้ามันเค็มหลายมันกินบ่ได้เด้อตาเนาะ
จ้า จ้า
โอ้ เซียนอีหลีว่ะ ยอมรับ ยอมรับพ่อใหญ่นี่ โอ้ย ข้าน้อยขอเป็นลูกศิษย์แน่หมู่หน่อย
เอามือซิมตำหยังกะซ่าง เอามือซิมปั๊บจับปั๊บ ผมจะบอกว่าจางทันทีเลย บ่ทันได้เข้าปาก ถ้าเอาซ้อนซิมถูกน้ำ ผมจะบอกว่าเค็มจักนิดหนึ่ง
เออ พอดี ว่ามันบ่หวานเนาะ มันกินแบบนี้แหละ กินบักม่วงแหละ อย่าหวานหลาย
นี่ หมากม่วงน้ำดอกไม้นี่ ถ้าผมได้หมากม่วงน้ำดอกไม้ ผมจะบ่ให้ซิม ถ้าบ่แม่นน้ำหมากมันดอกไม้ หมากม่วงเหลืองๆ เดียวผมให้ซิม
มันหวาน
เพราะว่า
มันมันบ่ มันมันเด้
คนกินตำมะม่วงนี่ชอบเผ็ดเปรี้ยวหวาน
เออ เออ
ถ้ามันบ่เปรี้ยวมันก็ตำบ่แซ่บ
แต่ว่ามันเปรี้ยวแต่มันบ่หวานได้ตา แต่ว่าก็มักรสนี่แหละ
แล้วบัดนี้ลูกค้ากินตำมะม่วงส่วนมากชอบเผ็ดเปรี้ยวหวาน ถ้าเฮามะม่วงหยังก็ตำให้โลดนี่ ลูกค้าสิ
สิบ่ เบิดความ สิบ่คัก
รู้สึกเลย เพราะว่ามันบ่คักไง
ตำบักม่วงต้องเอาน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ มะม่วงแก้ว
รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวาน
จ้า
โอเค โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่คุณตาบอกเคล็ดลับมื้อนี้ อ้าว จ้า ขอบคุณค่ะ เด็กๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตาหน่อย อันขอบคุณมากนะคะ คุณตาให้ความรู้ โอ้ย หลายหลาย คนกะเบิ่งหลายอยู่ดอก
บางคนนี่นะ ว่าผมใส่ผงชูรสข้างนอกหน่อยๆ เจ้าใส่ในน้ำปลาแดกหลายแล้วล่ะ
จ้า
แม่นบ่ เขาเจ้าว่าให้ผมเนาะ แล้วก็ทั้งนอกบ่ต้องใส่ก็ได้เด้อครับ ใส่ในน้ำปลาแดกหลายๆ
จ้า
จะไปตั๋วคนที่บ่กินผงชูรสบ่ได้
แม่นจ้า
กินเข้าไปคอก็แห้งเพราะว่าอันนี้เป็นอาชีพของผม
จ้า
ผมจะบ่ทำนั่น แต่ก็ตำมะกล้วยครกหนึ่ง คันมันตำบักหุ่งได้สามครกเวลาประมาณ แต่ผมก็บ่ตำตามใจลูกค้า
จ้า
ผมจะตามใจลูกค้าว่าจะเผ็ดหรือไม่เผ็ด ในใจผมขายเพราะมันจะได้เงินเร็ว แต่มันทำไม่ได้
จ้า
ทำเร็วๆทำได้ ถ้าลูกค้ากินครั้งแรกเป็นครั้งสุดท้ายจบ บ่ต้องอยู่ฮอด 20 กว่าปีปานนี้
ค่ะ
ขายหนังขายได้ราคากล้วยที่บ่ออกขาย
นี่แหละค่ะ พ่อค้าตัวจริงค่ะ เสียงจริง อ่ะ ปรบมือ อ่ะ ลูกปรบมือ <laughs> ขอบคุณละค่ะ อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ แตงโมกำลังทำอะไร
กำลังกินอันนี้ไก่ค่ะ
ไก่ค่ะ ตรงไม่ไหม้อย่ากินนะคะ ตรงไหนตรงไม่ไหม้ ตรงไหนไม่ไหม้
ตรงนี้ค่ะ
จ้า ตรงดำๆ ห้ามกินนะ แม่เอาออกให้หนูระวัง
แม่
ให้หนูระวัง เอา เออ จริงๆ อะ จริงๆ กินอะไรคะ
ขอบคุณค่ะ
กินอะไร หนูจะกินอะไร โห ท่านั่งหนูแล้วเนี่ย แม่นั่งพับเพียบ ลูกนั่งขัดสมาธิ มาชิมกันค่ะ ต้องเอาช้อน ช้อน ช้อน ซดน้ำมันด้วย ไม่เห็นหน้ายายนุ้ยเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ แสงไม่ได้เลยค่ะ เอ้า ยายนุ้ยจะชิมให้ดูนี่ค่ะ เนื่องจากมะม่วงมันเปรี้ยว ตาใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งมันไม่หวานนะคะ มันจะพอดีกินเลยค่ะ สำหรับคนที่แบบไม่ชอบหวานมาก รสมือผู้ชายตำ เขาจะตำแบบผู้ชายกินนะคะเนี่ย ถ้าผู้หญิงกินต้องบอกเอาหวานอีกนิดนึง แต่ว่าสุดยอด น้ำปลาร้าจะได้กลิ่นปูด้วย โอ้ย หอม กินแล้วคิดฮอดบ้านเลยค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ ฟังแต่เสียงเอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เผ็ดเปรี้ยวหวานพอดีกลมกล่อมนัว รสผู้ชายตำ โอ้ย นี่ค่ะ แซ่บ แซ่บไม่เน้นผงชูรส
เป็นผู้สาว ฉันกำลังเป็นผู้สาว
อยากเห็นหน้ายายหนุ่ยเนาะ